วันนี้ผมจะมาแจกคอมโบของดาบสมอนะครับไอ้ผลพระนี่มันใช้ไล่ตีอยู่แล้วผมจะมาแจกคอมโบดาบสมอนะครับ แล้วผมหามอนที่โล่งๆแบบโอเคตัวนี้ก็ได้นะ คือเราอ่ะต้องใช้ skill X ของ ดาบสมอครับ ใส่เข้าไปแล้วก็กด Z ค้าง กด Z ค้างปล่อยลงไปผมมาสายฟ้า skill เฮ้ย skill C ไป งัดขึ้นฟ้า บ้ง โอเครอ cooldown นะไอ้เชี่ยใครเสกคาตา V2 วะ โอเคมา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  cooldown ก็เสร็จละผมจะลองให้ดูเลยนะ โอเคนะ ดูตามผมเลยนะทุกคนผมบอกคอมโบไปแล้ว ถ้าไม่ติด เอ้า ไอ้เชี่ยคอมโบไม่ติด เอาใหม่นะ ผมกด skill ไม่ติดแล้ว มามามาเมื่อกี้คอมโบผิดพลาดนิดหน่อย ถ้าเราใช้ skill X ไม่โดนก็จะ damage 14,000นะ แต่ถ้าโดนก็จะประมาณ18,000 18,000โอเค คอมโบก็ถือว่า one shot ได้นะ 30M ยังไม่เคยลอง 30M นะ แต่เคยลอง 10M มาแล้ว one shot ได้ชิวๆนะ ไปละบ๊ายบาย